อ่ามาหาทุนก่อนนะเจ๊หมานบ่เจ๊
ดู
บ่
บ่หาทุนเมื่อให้ลูกให้เมียซื้อข้าวซื้อน้ำนะเจ๊เนาะเพื่อความบันเทิงบ่เจ๊
หากินซ้ำนี่ติ
หากินส่ำนี้แหล้วเนาะสิไปเรียนหยัง
มันสิเรียน เรียนมาเฮ็ดหยัง
เออสิไปเรียนสูงเฮ็ดหยัง
สิมาว่ามามาหากินซ้ำแล้วไปซื้อข้าวกิน
เออเขาได้คืนก็หัวเราะ
เออ
เออ
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พอได้คืนยังมีหน้าหัวล่ะ สิวัดคืนเอ้าหาได้ยาก
ติงต่ำ ติงต่ำต้นต่ำเอียวซื่อนี่เอาสี่สองเท่าไหร่เอาไปเปิดไปไปหาสองไปเอาเปิด
เอา
บ่อยากหรอกตาเนี่ย
ไม่ไม่ยาก
อืมเบิ่งเชิงซะก่อนลองเชิง เอาละ
หกสามเอียว
ต่ำเอียวเต็งต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งหมื่นอันนั้นก็หมื่นหนึ่ง
สามหมื่น
สามหมื่นจ้ะทั้งหมดเนี่ยหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ทั้งหมด สาม
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
อีกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคเดี๋ยวเลย
นี่เอาเขียนได้
ดู
โอ้บ่มัน
ประมาณบ่เจ๊
หากินบ่ได้เรียน
เออ แม่นบ่เจ๊
บ่ได้เรียนมาบ่มันเรียนแนวหนึ่งมาเฮ็ดงานแนวหนึ่งมันบ่มันติเรียนสายหนึ่งมันเฮ็ดงานสายหนึ่ง
แม่นบ่เจ๊
คนละสาย
แขนแขนเลยหาซีตัวหาซีเลย อันนี้กันไว้ให้เสร็จอ๋อสามเอียววะเนี่ยอ๋อสามเอียวมาอยู่หาสองนี่เท่าไหร่นี่หกพันได้เจ๊แล้ววิ่งหาอย่างเดียวแล้วค่อยตัน
นี่หาดิ
อืม
อันนี้สี่ใบเนาะ
อืม
สี่สามเอี่ยวเอ้าแต่ยากยากบ่โดดได้ข่อย
อืมตัวขยันด้วยนะเนี่ย
นี่ดิ
เขาได้คืนเพราะสี่ห้านะเจ
บ่
หึ
หาสอง
เอาเปิดใส่ไป
เอาลงไปใส่สองเอี่ยว
ฮะ
สองเอี่ยว
นี่นะ
อืมมันได้เอาเอาไปไว้เลยกันไว้
โอ้โห ไปเจ้าอยู่สองเอียวละก่อนไปอยู่หาซีอีกนี่
แค่นี้จบอืม อย่าประมาท
บ่ได้ประมาทะเพราะว่ามันมาอยู่แล้วหากับซีมันมาอยู่แล้ว
เธออย่าประมาท
หาสองถือเต็มเต็มเลยมาหาสองหาสามเต็งห้า
ไม่เป็นไร
เจโดนคนเดียวหรือเปล่า
เอาละ
ฉันอยู่คนเดียว
อืม
นั่นแหละ
หมื่นหนึ่ง ห้าสามสิบห้าหกใบหกสามสิบแปด
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดของใครเอา
เอาเอาไปยี่สิบเต็งหา
อันนี้เต็งต่ำ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
อืมนี่เอาไปนี่สองหมื่นเนี่ยนี่จักใบ
สองหมื่นเอ้ย
หาสองจักใบ
ห้าสองหกใบ
อืม
ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจบ
สามหมื่นหก สามหมื่นหก
อืม
แต่ยาวของข่อยดิ
หาสามเลยหาสามพร้อมได้
ห้าสามสองอ่ะ
แต่อยากสองตามข่อยไปใส่
อิหยังอยากสองต่ำกว่าอยู่ไส
โอ้
สองต่ำมาแต่ไส
จะไปอยากเนาะ
โอ้
มันมีเอียวนะ
หนึ่งสอง มันบ่มีเอา
เอียวสาม
ออกหาสามสอง
เอาจบยัง
เว้ยหาสามบ่ทันได้ได้อยู่
มันออกหาสามสองติ
เออ
แม่น
ขอยบ่ได้แทงบ่สามสอง
อุ้ย
บ่แล้ว เห็นแต่ตรงนี้ตรงนี้
แทงมันก็อยู่นี่ตัวข่อยบ่ได้จับเดะล่ะ
จักใบนี่
แล้วก็ตรงนี้
จักใบนี่
ห้าสามก็หกใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
เอ้ยห้าสามสี่ใบบ่เดี๋ยว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าสามสี่ใบสองหมื่นสี่
หนึ่งสองสามสองหมื่นสี่ก็เอาไป
เออได้สองหมื่นสี่
อืมเอาไปสองหมื่นสี่
อ่าเออ
เอาดู
เฮ้ย เอาบ่นี่
ก็ไม่เห็นเต็ง ไม่เห็นเต็งถึงห้าหมื่นเนาะ
เออ
เฮ้ย
ไม่กล้าหรอกกลัวเงินหมด
เต็งสี่เต็งสี่ตัวหกสี่ตำเอียวเท่าไรเจ๊เนี่ย
มาเดีย
เดี๋ยว
หกสี่สี่ใบเนาะ
อืมจังไดเจ๊ก็เอาอีกคือเก่าล่ะเอาแม่หมื่นหนึ่งอะ
สี่ใบ
เป็นหมื่นสี่นะเจ๊นะ
อืม
จะมือ
อืม
ต้นยาวสี่ห้าหก
อืม ที่เหลือ
สี่ห้าหกนี่หมื่นหนึ่ง
อืม
ที่เหลืออยู่หกสูง
อืม
ตัวนี้เต็งสี่คือเก่า
อืม
เปิด
เต็งสี่เสียหกหกสูง
อืมจังใดก็สูง
บีบไว้
บีบกระซากดขึ้น
สองสองเดียว
สามสองเมตรเจ
เดียว
สิบเอ็ด เต็งเอียว
โอ้โห
เต็งเอียวใครอ่ะ
เต็งเอียวมีดอกบ่ถือ
กินมั่งกินมั่งกินมั่ง
มันเต็งต่ำ เกี้ยงเลยข่อยสี่บ่มา
คนเน็กมันลงหาหายไปแล้วก็จะก็เป็นหาทางกลาง
โอ้โหหามาสองเม็ด
ถ้าไม่ไม่จิกมันลงไป มันจะมีห้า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 เลย
เจกดแล้วเมื่อกี้
อืม
อ่าดู
มาจากไหนวะ เออจั่งซี้ล่ะต่ำแน่นอน
สี่สองเม็ดเลย
เจ้ามือมือสีมือดีมือนี่สีมือไม่ตก
เอาดู
เอ้า
เอ้า
คือสองหยอก
มันกระโดดข้ามโลก
เออ เขายกเขายกเลย <coughs> ยังก็เขียนเต้นขึ้นนภาตอนคนไปได้มัน
ขี้เกียจเปิดทิ้งว่าจะเปิดแหละขี้เกียจเปิด
บ่เอาแม่นบ่เอ้ยเอาเลยบ่
เอาเลยเอาเลย
เอาไปเลยอยากได้ตอนแรกก็แทงเอา
เอาแม่เจ๊เจ้าลงก่อน
บ่เดี๋ยวแต่เจ้าบ่อยากรู้ก็จะกันนั่ง
เอาไม่อยากลงก็เปิดนะ
เขายกเขายก
ไม่อยากลงก็เปิดได้นะ
ลงคือเก่าหั่นล่ะ
เต็งสีนี่เขายกเขายกนี่
หาลูกขยัน
นี่ นี่
ทำกันได้ตั้งหมื่นแปด
สี่สามเดียว
โอ้โห
เฮ้ย ต้นยาวบ่
อืม
สี่สามเอียวเท่าไหร่
นั่นแหละสิบใบแหละ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวอยู่หาสี่เลย
เอาไหมนี่
สามเอียวผมเนาะ
อืม
อยู่หาสามสี่บ่
อืม
โอ้ยค่ามันหลุดสี่ก็มาหากักหาสี่ไป
อืม
เขายกคุกยก
มักหา
ลูกขยัน
เขาจำแม่นคุกยกคุกยก
โอ้เสียดอก
ไหนเต็งซีอยู่ไหนเจ เต็งซีอยู่ไหน
เต็งสี่นี่ได้สองหมื่นนี่
โอ
นั่นละอยู่หั่น้
ย
คุกยกคุกยกก็จำแม่น
คือบ่คือบ่หาหาสี่ให้ข้อยซะ
เขาจำมาหลายปีเด้
ยาละหมื่นบ่ยาละหมื่นบ่ยาละหมื่นบ่หนึ่งสองสามสี่ห้า
จำมาหลายปีเด้อคุกยกคุกยกสองบาทนี่
เก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าหนึ่งหมื่น
ขี้เกียจเปิดออก ก็บอกว่าขี้เกียจเปิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นสามหมื่นสอบอีกสามหมื่น
โอเคถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสาม
เห็นไหมเจก็มีคนไม่เชื่ออยู่ดีแหละ
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
พยายามนั่นอย่ามันคอกยกไปหาเหี่ยวนะก็ได้ลูกว่า
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นบ่เป็นหยังซ่อมนิดเดียว
ดู
มันเป็นยังเป็ดก็กินเยอะ
อืม
เมื่อกี้มันถ่ายแล้วมันกระโดดโลกหนึ่ง
เอา
เฮ็ดห้าเอียวออกสิบเอ็ดอีกซะบ่ห้าห้าเอียวไปเต็งห้าห้าห้าเอียวว่ะห้าสามไอ้สี่เอียวเนี่ยเอาเท่าไหร่สามพันเนาะปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่โอ้สี่
นั่นนั่นหาเหยี่ยวมาใส่เหยี่ยวต่ำเด้
นี่บ่
อืม
หมื่นหนึ่งนะเจ๊
อืม
หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกพันหกพันเป็นหมื่นหกเนาะเอาหาสี่สอง
อื ตกแยกเข้าแยก
สิบเอ็ดอีกบ่ห้าสี่สองนี่
อืมมันมีสีกับเอี่ยวมากกว่าเอ้ามันคือมาอยู่พี่
เอาละหาสี่
ห้าสี่เต็งห้า
มันมีเอี่ยวบ่ดีเด้
หมื่นหกบ่
หมื่นหกนี่หมื่นหก
หนึ่งสอง
เสียเต็งหา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
สามสี่ห้าหก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกหมื่นหก
สามหมื่น สามหมื่นเป็นสี่หมื่น
อันนี้ได้สามหมื่นเป็นสี่หมื่นหก
สี่หมื่น
สี่หมื่นหกหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามเนี่ยสี่หมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่าสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลขห้าใคร
บ่เสียหยัง
ติงหาไว้เนี่ย
บ่ได้เสียหยังเนาะ
อ่าเขย่าเลย
อายาวจะนอนก็ได้พอกินพอยาก็สิเมื่อดอกแล้วว่าไปซื้อข้าวสาร
เออ
ซื้อข้าวสารไว้จักสองกระสอบไว้คนงานนะว่า
ติงซีเลยดีกว่า
เขาได้บ่ได้กระเป๋าเขาก็ได้บ่ได้ฟัง
ติงซีต้นหาซีเนี่ยหกสี่กันไว้นะท่านออกหกหกสี่สี่
ไฮโลนี่มันคือบ่มีอันนี้ป่ะหกหก
เหยยเอาเลยสามเดียว
หก
หกพันเนาะ
อืมห้าสี่มาดีเลย
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
อืม
สี่สี่สามเอี่ยวเนาะสี่สองสี่สามเอี่ยวเดือนนี้เด้อ
สี่สามเอียว
อืม
อืม
อยู่หาสี่สอง
อืม
นี่นะ
อืม
เอียวเอียวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดูดิ มันจะแม่นไหม
เอียวเอียวเอียวอยู่หาสี่มันต้องมีสี่อะเปิด
มันมีอยู่สี่
หกสี่เอาสี่ห้าหกมา
โอ้
เต็มเต็มละถือเบิด
เสียอีกเลย เสียอีกเลยห้าหมื่นโอ้
ติบติบแม่นบ่ติบติบแม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เสียเงินได้เลย
อ่าหมื่นสอง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืม
เออ
นี่หมื่นหนึ่งบ่
ไม่มานอนข้างนี้กัน
หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เด็กข้างนี้ เสียห้าหมื่นอีกแล้วหกหมื่นอีกแล้ว
หกใบ
มาดีแท้
หมื่นหกพันนี่สามหมื่นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่นกับอีกห้าหมื่นเป็นแปดหมื่น
แปดหมื่น อ่าเจ๊เสียด้วยกันเหรอหนึ่ง
เสียสิ
เออทิปทิปมันสิได้ไหม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่เจ็ดแปดเก้ายี่สิบไป
จังเป็นตะลงน้ำเว้ย สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสี่หมื่น
สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบหก
หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบไป
เจ๊หาสี่ข่อย
อะห้าหมื่นหันทุนมา
หกหมื่นตัวรวมทุน
ไม่ได้ทุนมัน
อีกห้าหมื่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะหาค่า
สองหมื่น
ลิเวอร์พูลซะหน่อยหมดแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่นอีกสองหมื่น
สามจะได้มันสี่กับไม่มือ
ที่แรกทุนเขานะ
เออ
ทุนเด้
เออ
เพิ่งได้สามหมื่นเองนี่
โอ้เออ
อ่า
สองหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เออห้าหมื่นหกหมื่นรวมทุน
ดู
เออเขย่าแรงแล้วเขย่าแรงแล้ว
ติปไม่ได้ดิ
เออติบบ่ได้สามเอียวตานี้สามเอียวเดี๋ยวค่อยเต็งก่อนเลยเต็งก่อนเลยเต็งต่ำหมื่นหนึ่งเฮ้ยหาซีนี่อันตรายเลยอืมเอาวะดิ
อืม
ว้าวแล้วไปสามเอียวมา
โอ้ไม่ได้จับเลย
บ่มีคนจับหรอกข่อยสิบอกให้
สี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
เออ
เวลาอะไรจะหัวเยาะไม่
สี่หมื่น
ห้า
ชอบ
ห้าหมื่น
หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วจะไม่ไม่ให้มาเล่นด้วย ไม่ชอบเลย
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ชอบหัวเยาะ
น่าจะเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
ได้หัวแฮกแฮกแฮก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ไม่ค่อยชอบเลย โมโห
เอา
สิบสาม
ไก่หัวแน่เห็นว่ากันเลยโอ้คนได้เงินเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะมาหัวเราะเยาะ
เอ็ด
ทั้งหมดเก้าหมื่น
ไม่ได้
นี่มันจะเลยคนได้เงินสิบ่ให้เงินเงินก็บ่แม่นเนาะเก้าหมื่นครับข่อยว่าสิให้เจ๊จับ
ถูกไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เจ๊เพิ่นบ่จับ เพิ่นเบิดแล้วข่อยเบิ่งแล้วเพิ่นเบิด สองหมื่น
หมดแล้วเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เออ ผงแฟบแล้วจักหน่อยข่อยก็สิชวนเมื่อเดี๋ยวจะส่งค่ารถอยู่ดอกค่าน้ำมันจากหมื่นหนึ่ง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
พอสิเมื่อก็ต้องเขาสร้างคนหัวเหยาะเหยาะ
สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่
เลาะเหยาะนี่นะ
มันเกี่ยวหยังมันเดือดร้อนหยังเจ้าบัดนี้เอ้าข้อยบ่ได้หัวเราะเจ้าเจ้าข้อย
ห้าหก เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ข้อยดีใจ
ฉันไม่ค่อยชอบคนหัวเราะ
ยี่สิบ หก
หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเจ๊ไม่ได้เอาเหรอ
แปดหมื่นเหอะเจ๊เพิ่นบอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
อ้าวครบโอ้โหเจ้ามือแจกอ้าวจัดไปเจ้ามือจัดไปใจดีมื้อหน้าเดี๋ยวมาอุดหนุนใช้บริการไหม
อืม พูดไปหน่อยเจนอ
อืม
พูดไป
หกสี่เลยหกสี่เต็งสี่เนี่ย <laughs> ถามคนอีกแล้วสามยอแล้วกันนะเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกพันหาสามเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งเนาะหมื่นหนึ่งเดี๋ยวสามเอียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเท่าไหร่นี่เจ๊หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดพันแปดพันอันนี้หกพันเนาะแปดพันหกพันสี่ห้าหกอันนี้สี่เอียวมันบ่
ค่อยสิ กักสีเอาดีกว่า อืม
เต็งสี่คือเอาเอาละ
โอ้กว่าสิกักสีสามเลย
สี่สามสี่ห้า
เออ
หาสามสิบใบเอาคืนสักมั่งซะ
สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หาสามหกพัน
หกพันจังได
เจ็ดแปดเก้าสิบ
หมื่นหนึ่งบ่
นี่สิบอืออันนั้น
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
หก
แม่นบ่ล่ะ
อืมข่อยสิล้างเสียตั้งนาน
สิบสี่
อ่าบ่เป็นหยังครับ
นี่เท่าไหร่หมื่นหนึ่งบ่
หาสี่ก็บ่ไปใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาของใครหมื่น
นี่พอดีเป็นของฉันพอดี
อ่าของผมนะ
หนึ่ง อันนี้สิบสี่ใบสี่ห้าหก
อ่าสี่ห้าหก
สิบสี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออให้เจ้ไปเลยนะเพื่อน
สิบสี่ใบก่อนสิบสี่ใบก่อน
อันนี้จ่ายแค่ จ่ายแค่แต่ของผมนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ของใครอะ
ของไผ หืม
โอเค
สี่ห้าเอาไหม
นั่นละหาซี่ของข่อยแล้วแต่ว่าจ่ายหาสามเพิ่นไปซะ
สิบใบเด้
ก็สิบใบละนั่นเนี่ยหั่นน่ะ
อ่ะสิบใบนั่นน่ะ
เออสิเท่า
โอ้
อะไรล่ะ
ไหร่ซะ
เออ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เดี๋ยว อย่าเต็งสีเนาะขอมากากสีเอาเนาะ
แม่น
สิบห้าเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบทีละแผลที่จะทักกันเดี๋ยวงง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาขึ้นไปหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครบยัง
จบ
อืมครบครบจบจบที่เดียว
ดู
เอาดีๆดิ
อืม
เดี๋ยวเขาเมื่ออันนี้เบิดเงินซื้อๆได้ฮะ
เต็งสอง
ไม่สิมาดีแต่หาสีนี่เขาถามเนี่ย
เต็งสองต้นหาสอง
ข้อยลองใส่เบิ่งเบิ่ง
หาสามลงเท่าไหร่แล้วเจ๊น่ะ
สิบใบ
สิบใบหาสามสอง
อืม
อ่ะเปิดเลยตาเนี่ยบ่ยากหรอกที่คานยากเอาไหมเจ๊
คานดิ อืมขี้คานยากคือกัน
นั่นละ
หาหา
เฮ้ย
ห้าหกสาม
สาม
โอ้โหเต็งสอง
หกสองกินเต็งสองกินห้าสามกี่บาท
ตายละข่อยหาสามสองข่อยได้บ่กี่บาท
สิบ
ห้าสี่ใบหนึ่งสองสามสี่
เอง
ซ้ำนั่นแหละเอาไป
ขาดทุน ขาดทุนไปหมื่นหนึ่งเลย
อันนี้สิบใบห้าหมื่น
สิบใบบ่โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จ้ะ อืม
คันหกพลิกจักหน่อยเนี่ยได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ข่อยได้เลย โอ้ เจเพิ่นคือหมันนะวะ เจเพิ่นแม่นนะเด้เจ
ข้อยก็จะได้เงินเจ้าละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
บ่เอามักนำกันเนาะ ข่อยมักหาสามสองมัน
โอเค
หกมาซื่อๆดอกคันบ่หกมานี่ก็หา.